การขยายพันธุ์มะกรูดเนี่ยเราสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้หลายวิธีนะครับเริ่มตั้งแต่การเพาะเมล็ด การตอนกิ่ง การชำกิ่ง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำเทคนิคการชำกิ่งในขวดน้ำซึ่งมีเทคนิคการทำที่ง่าย แล้วก็อัตราการงอกที่สูงขึ้น ใช้เวลาชำไม่นานจะได้มะกรูดตรงตามกับสายพันธุ์ที่เราต้องการ วิธีการเตรียมกิ่งมะกรูดให้เราเลือกตัดเอากิ่งมะกรูดที่ยังไม่แก่จนเกินไปหรืออ่อนจนเกินไป เราสามารถตัดมาได้ตั้งแต่ 20-30 เซนติเมตรเมื่อเราได้กิ่งมะกรูดมาแล้วให้เราริดใบด้านล่างเนี่ยออก ให้เราเหลือใบของมะกรูดที่อยู่ติดกับกิ่งเนี่ยประมาณ 5-6 ใบ จากนั้นให้เราใช้กรรไกรตัดกิ่งเนี่ยตัดบริเวณใบให้เหลือครึ่งเดียว จากนั้นด้านล่างเราจะใช้คัตเตอร์ปาดให้เป็นปากฉลามนะครับขั้นตอนการเตรียมน้ำกับขวดนะครับเราก็จะใช้ขวดพลาสติก 500 ซีซีเราก็จะเติมน้ำลงไปให้เหลือพื้นที่ว่างด้านบนเนี่ยประมาณ 2-3 นิ้ว เราจะเติมน้ำตาลลงไปด้วย 1 ช้อนชาหรือครึ่งช้อนชาก็ได้ หลังจากที่เราเติมน้ำตาลลงไปในขวดแล้วนะครับให้เรานำกิ่งมะกรูดเนี่ยมาชำได้เลย เราจะให้กิ่งมะกรูดลงไปอยู่ในน้ำประมาณ 2 นิ้ว แล้วก็เราจะใช้สำลีเนี่ยอุดหรือยัดบริเวณปากขวดนะครับชำเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มใช้เวลาอยู่ประมาณ 45-60 วันเขาก็จะงอกรากออกมานะครับครับนี่จะเป็นตัวอย่างการชำมะกรูดในขวดน้ำต้นที่เราชำนี้ก็อายุ 4 เดือนแล้ว ซึ่งลักษณะรากที่แทงออกมาก็จะแทงออกบริเวณรอยที่เราทำปากฉลามไว้ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มชำถ้าเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปชำใส่ถุงเพาะ หรือว่าเราสามารถที่จะนำไปปลูกได้สำหรับคนที่มีระบบน้ำเทคนิคนี้นะครับสามารถที่จะใช้กับพืชตระกูลส้มได้ทุกชนิด แล้วก็สามารถที่จะทำได้ง่ายและทำได้ในปริมาณที่มาก เทคนิคการชำมะกรูดในขวดน้ำเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการชำมะกรูดในขวดน้ำนะครับโดยปกติแล้วนะครับการขยายพันธุ์มะกรูดเนี่ยเราสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้หลายวิธีนะครับเริ่มตั้งแต่การเพาะเมล็ด การตอนกิ่ง การชำกิ่ง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำเทคนิคการชำกิ่งในขวดน้ำซึ่งมีเทคนิคการทำที่ง่าย แล้วก็อัตราการงอกที่สูงขึ้น สะดวกในการปฏิบัติงานทำได้ในปริมาณที่เยอะ ใช้เวลาชำไม่นานจะได้มะกรูดตรงตามกับสายพันธุ์ที่เราต้องการนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับในการชำมะกรูดเนี่ยสิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องมีกิ่งมะกรูดพันธุ์ดี แล้วก็จะมีขวดน้ำที่ใส่น้ำมาแล้ว เป็นอุปกรณ์ในการชำแล้วก็จะมีสำลีไว้อุดเป็นสำลีก้อน แล้วก็มีกรรไกรตัดกิ่ง มีคัตเตอร์ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดงเข้ามาเพิ่มสำหรับวิธีการเตรียมกิ่งมะกรูด ให้เราเลือกตัดเอากิ่งมะกรูดที่มีลักษณะที่ยังไม่แก่จนเกินไปหรืออ่อนจนเกินไป ให้เราสังเกตที่สีผิวของกิ่งมะกรูด กิ่งแก่เนี่ยเขาจะเริ่มมีรอยแตกแล้วก็เป็นสีเทา ตัวนั้นก็คือแก่จนเกินไป ไม่เหมาะในการที่จะนำมาชำเพราะจะทำให้อัตราการงอกของรากเนี่ยน้อย ส่วนกิ่งที่ยังเป็นสีเขียวอ่อนก็แสดงว่าอ่อนจนเกินไป ตัวนั้นก็ทำให้อัตราการงอกน้อยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อ่อนไปเนี่ยเขาจะเหี่ยวเร็ว ให้เราเลือกเอากิ่งที่มีลักษณะครึ่งแก่ครึ่งอ่อนนะครับประมาณปานกลาง เราสามารถตัดมาได้ตั้งแต่ 20-30 เซนติเมตรเมื่อเราได้กิ่งมะกรูดมาแล้วให้เราริดใบด้านล่างเนี่ยออก ให้เราเหลือใบของมะกรูดที่อยู่ติดกับกิ่งเนี่ยประมาณ 5-6 ใบ จากนั้นให้เราใช้กรรไกรตัดกิ่งเนี่ยตัดบริเวณใบให้เหลือครึ่งเดียว เพื่อที่จะเป็นการลดการคายน้ำแล้วก็เป็นการกระตุ้นให้เขาแตกกิ่งใหม่นี่นะครับ เราจะตัดประมาณนี้ จากนั้นด้านล่างนะครับหรือด้านโคนเนี่ยเราจะใช้คัตเตอร์ปาดให้เป็นปากฉลามนะครับเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการเกิดรากให้กับกิ่งมะกรูดจะได้ลักษณะนี้นะครับก็คือเวลารากเขาจะงอกเนี่ยเขาจะงอกบริเวณที่ติดกับเปลือก ขั้นตอนการเตรียมน้ำกับขวดนะครับเราก็จะใช้ขวดพลาสติก 500 ซีซี ถ้าเกิดใครมีขวดที่เล็กกว่านี้ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกัน เตรียมขวดเรียบร้อยเราก็จะเติมน้ำลงไปให้เหลือพื้นที่ว่างด้านบนเนี่ยประมาณ 2-3 นิ้ว ควรที่จะใช้เป็นขวดพลาสติกใส จะได้ดูว่ารากสมบูรณ์แล้วเราก็สามารถที่จะแยกไปใส่ถุงชำหรือแยกไปปลูกได้ การเตรียมขวดน้ำเนี่ยเราจะเติมน้ำตาลลงไปด้วย 1 ช้อนชาหรือครึ่งช้อนชาก็ได้ เพื่อที่จะให้เป็นอาหารของกิ่งมะกรูดที่เราจะนำมาชำตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการเร่งการแตกรากได้เร็วขึ้นทำให้แผลของกิ่งมะกรูดที่เรานำมาชำนะครับไม่เน่า หลังจากที่เราเติมน้ำตาลลงไปในขวดแล้วนะครับให้เรานำกิ่งมะกรูดเนี่ยมาชำได้เลย การชำกิ่งมะกรูดในขวดน้ำนะครับเราจะให้กิ่งมะกรูดลงไปอยู่ในน้ำประมาณ 2 นิ้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราจะใช้สำลีเนี่ยอุดหรือยัดบริเวณปากขวดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้กิ่งเนี่ยโยกก็คือเขาจะทำให้รากเนี่ยงอกได้ดีขึ้น ป้องกันการระเหยของน้ำก็คือน้ำเขาจะไม่แห้งเลย เราไม่จำเป็นต้องมาเติมน้ำชำเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มใช้เวลาอยู่ประมาณ 45-60 วันเขาก็จะงอกรากออกมานะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลย ตัวนี้ก็คือเขาจะมีน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดมดลงไปได้นะครับ ให้เราเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ เติมน้ำตาลใหม่ แล้วก็ใช้สำลีอุดให้ดีนะครับ ครับนี่จะเป็นตัวอย่างการชำมะกรูดในขวดน้ำต้นที่เราชำนี้ก็อายุ 4 เดือนแล้ว ก็คือเราจะเห็นระบบรากที่ดีแล้ว ซึ่งลักษณะรากที่แทงออกมาก็จะแทงออกบริเวณที่เป็นรอยปาดรอยที่เราทำปากฉลามไว้ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มชำลักษณะรากเนี่ยจะเป็นรากฝอย สีของรากก็คือถ้ารากเป็นสีเหลืองหรือจะเป็นสีน้ำตาลแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปปลูกได้คล้ายๆกับการตอนการทาบกิ่ง ถ้าเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปชำใส่ถุงเพาะ หรือว่าเราสามารถที่จะนำไปปลูกได้สำหรับคนที่มีระบบน้ำการชำลักษณะนี้นะครับจะอยู่ในขวดได้นานก็จะอยู่ได้เป็นปีเหมือนกันนะครับแต่เมื่อเขาไม่มีอาหารเขาก็จะเริ่มแห้ง เราควรที่จะย้ายเข้าไปลงถุงชำหรือย้ายเข้าไปปลูก เทคนิคนี้นะครับสามารถที่จะใช้กับพืชตระกูลส้มได้ทุกชนิดนะครับรวมไปถึงพวกฝรั่งชมพู่ก็สามารถที่จะชำในขวดน้ำได้เช่นเดียวกัน ด้วยวิธีการและลักษณะการทำแบบเดียวกันเลยนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านต้องการที่จะขยายพันธุ์มะกรูด ท่านก็สามารถที่จะนำเอาวิธีการชำมะกรูดในขวดน้ำเนี่ยไปใช้ในการขยายพันธุ์ของมะกรูดได้นะครับท่านจะได้มะกรูดตรงตามกับสายพันธุ์ที่ท่านต้องการ แล้วก็สามารถที่จะทำได้ง่ายและทำได้ในปริมาณที่มาก ก็คือเราจะใช้เวลาไม่นานในการชำแล้วก็สามารถที่จะย้ายลงไปในถุงชำได้นะครับคอยเลี้ยงให้มีการเจริญเติบโตที่ดี มีต้นที่แข็งแรงพร้อมที่จะปลูก เราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้ เทคนิคการชำมะกรูดในขวดน้ำเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ